สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่บริเวณจุดของ บรรยากาศริมแม่น้ำหอมครับในช่วงเวลาใกล้จะ สิบโมงเช้าหรือว่าใกล้จะ สิบนาฬิกานะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นี่ผมไม่ได้มาถ่ายบรรยากาศบริเวณริมแม่น้ำหอมนะครับผมจะมาถ่ายคลิป บรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวที่ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดสำคัญแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญนะครับที่ตั้งอยู่ในเมืองเว้ของประเทศเวียดนามนะ ก็สถานที่ตรงนี้เนี่ยจะเรียกกันว่าเจดีย์เทียนมู่หรือว่าวัดทินอ่าวัดเทียนมู่นะครับ ก็จะ เดินจากจุดตรงนี้เนี่ยเดินเลี้ยวซ้ายออกไปแล้วก็จะตรงไปนะครับเพื่อจะเข้าไปชมบรรยากาศของเจดีย์เทียนมู่หรือว่า Thien Mu Pagoda นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญน่าจะลำดับต้นๆของเมืองเว้เลยทีเดียวนะฮะ ก็สังเกตครับว่าวันนี้นี่จะมีพวก รถยนต์แล้วก็มอไซค์มาจอดกันเยอะนะครับเพราะผมมาถ่ายคลิปบรรยากาศในช่วง วันอาทิตย์นะครับเนี่ยฮะตรงบริเวณจุดด้านนี้นี่ก็จะมีพวกบรรดาของขายนะ นะครับ สินค้าที่ขายนี่ก็จะมีพวกของกินนี่ก็จะเป็นพวก เป็นถั่วต้มนะครับมีเป็นกล้วยนะฮะมีผลไม้ครับมี มังคุดนะครับมีเงาะมีกล้วยนะครับ ตรงนี้นี่ก็เป็น ภาษา Vietnam นะฮะ ไม่ไม่ใช่มะพร้าวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นขายพวกกระเป๋านะครับ ขายพวกหมวกนะ หมวกของ Vietnam นะครับ นะครับก็สินค้านี่ก็จะอยู่บริเวณรอบมามีชุดอ่าวใหญ่ด้วยนะครับ เนี่ยหมวกของ Vietnam นะ นะครับก็จะมีเรียงรายกัน ขายกันตลอดทางก่อนที่จะเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในเจดีย์เทียนมู่นะครับ นะครับตรงนี้ก็จะขายพวกกระเป๋านะฮะ นอกจากพวกบรรดาของใช้ของฝากแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆเนี่ยก็จะมีพวกของกินนะครับ อย่างเช่นน้ำดื่มไอศครีมพวกนี้นะครับ ก็วันนี้นี่สังเกตครับว่านักท่องเที่ยวนี่ก็เยอะนะก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มชาว Vietnam นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยเขาก็จะแต่งชุดอ่าวใหญ่มานะครับถ้าไม่ได้แต่งมาเนี่ยก็มีบริการให้เช่าชุดด้วยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเดินตรงไปด้านนี้นะฮะ ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของแม่น้ำหอมนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญในเมืองเว้นะครับ บรรยากาศในช่วงยามเย็นนี้น่าจะค่อนข้างจะดู สบายตานะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศที่น่าชมเลยพอสมควรนะครับ นะครับ เดี๋ยวเดินตรงไปเรื่อยๆนะฮะ จากบริเวณจุดของที่จอดรถนะครับ ก็กำลังจะเข้าไปชมบรรยากาศบริเวณด้านในนะของ เจดีย์เวอา เจดีย์เทียนมู่หรือว่า Thien Mu Pagoda นะครับเนี่ยครับจะอยู่บริเวณทางขึ้นด้านนี้นะ นะครับจุดบริเวณทางขึ้นของเจดีย์เทียนมู่เอาครับ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศ บริเวณด้านภายในของเจดีย์เทียนมู่พร้อมกันครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณด้านหน้าเลยนะครับ ก็สังเกตได้ว่าจะเป็นลักษณะ หอคอยหรือว่าเจดีย์ครับสูงประมาณเจ็ดชั้นนะครับสำหรับ พื้นที่บรรยากาศภายในวัดเทียนมู่หรือว่าเจดีย์เทียนมู่นะครับ ก็ตามตำนานเนี่ยเขาได้เล่าว่าบริเวณที่สร้างเจดีย์ตรงนี้เนี่ย จะมีชาวบ้านนะครับที่ได้พบกับ หญิงสูงวัยคนหนึ่งนะครับ ซึ่งหญิงสูงวัยคนนั้นนะได้บอกว่าในวันหนึ่งข้างหน้าจะมีผู้ยิ่งใหญ่ครับมาสร้างเจดีย์บริเวณตรงนี้ครับ แล้วก็จะนำความสุขแล้วก็ความสันติสุขกลับมาสู่เมืองนะครับ ต่อมาเนี่ยทางด้านของพระเจ้าเหงียนวางนะครับ ได้ผ่านมายังเมืองนี้ครับแล้วได้สร้างเจดีย์ขึ้นมานะครับ เจดีย์เนี่ยจะเป็นรูปทรงลักษณะทรงเก๋งครับ แล้วก็มีลักษณะแปดเหลี่ยม สูงเจ็ดชั้นนะครับ แล้วก็ความหมายของเจ็ดชั้นเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนภพชาติต่างๆครับของพระพุทธเจ้าครับ ด้านซ้ายและขวาเนี่ยก็จะมีพวกเป็นดาหลักศิลาจารึกนะครับเนี่ยฮะจะอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็จะมีระฆังสำริดขนาดใหญ่ครับหนักประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัมครับ ก็ตั้งอยู่บริเวณทาง แล้วก็บริเวณทางเข้าของวัดเนี่ยมีรูปปั้นเทพเจ้าหกองค์นะครับ คอยปกปักรักษาไม่ให้ความชั่วร้ายผ่านเข้ามานะฮะ ก็บรรยากาศภายในวัดนี่ ตอนนี้เนี่ยเต็มไปด้วยพวกบรรดา นักท่องเที่ยวนะครับนะครับ จาก หลากหลายนะ มีทั้งคน Vietnam แล้วก็บรรดา นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่จะมาอยู่บริเวณตรงจุดนี้นะฮะ นะครับก็จะมีทั้งแบบกรุ๊ปทัวร์แล้วก็แบบที่มากันเองนะครับ ก็สำหรับที่ Vietnam เนี่ยเขาเรียกกันว่าเจดีย์เทียนมู่นะครับ คนไทยเราเนี่ยก็จะเรียกกันว่าเจดีย์นางฟ้าบ้าง บางทีก็จะเรียกกันว่าวัดเทพธิดารามกันบ้างนะฮะ นะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นหอคอยหรือว่าเจดีย์นะ ลักษณะนี้ก็สูงประมาณเจ็ดชั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ความหมายเนี่ยก็จะหมายถึง การเป็นชาติกำเนิดหรือว่าภพกำเนิดของพระพุทธเจ้านะครับ ความหมายของทั้งเจ็ดชั้นเนี่ยนะครับ ส่วนจุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของ ที่เขาจะมีหลักศิลาจารึกนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งสิ้นสองฝั่งนะครับ นะครับ หลักศิลาจารึกตรงนี้นะ นะลักษณะของหลักศิลาจารึก นะ ก็จะมีทั้งด้านนี้แล้วก็บริเวณด้านจุดนี้นะครับ โอ้ตอนนี้นี่ทัวร์เยอะนะครับนะครับมากันค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่า เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่จะพลาดไม่ได้นะครับถ้าหากมากับทัวร์นะเขาก็จะจัด โปรแกรมให้ได้มาทัวร์ที่นี่นะครับก็คือเจดีย์เทียนมู่ตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองเว้นะครับ ก็ถ้าหากมีพระราชวังเว้นะครับตรงนี้นี่ก็เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญลำดับต้นๆไม่แพ้พระราชวังเมืองเว้นะครับสำหรับ จุดของเจดีย์เทียนมู่นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่จะมีพื้นที่ของ หลักศิลาจารึกนะฮะ นะครับตำนานของ Vietnam นี่ก็เล่าไว้ครับพระเจ้าเหงียนวางนี่ได้มาสร้าง เจดีย์ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นผู้ที่มีบารมีมีความยิ่งใหญ่สำหรับพระเจ้าเหงียนวางนะฮะ แล้วก็นำความ สงบสุขความสันติสุขมาสู่บรรดาชาวเมืองเว้นะครับ ส่วนจุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของแม่น้ำหอมนะสังเกตนะครับว่าจะมีพวกบรรดา เรือล่องแม่น้ำหอมนะครับให้บริการนะแล้วก็ จะ ล่องขายพวกอาหารนะครับนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงเวลาสายๆนะครับตอนนี้นี่ ช่วงเวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ จุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่ผู้คนเนี่ยนิยมมาถ่ายรูปอีกเช่นเดียวกันนะเพราะว่าจะเห็นพวกบรรดา ฉากวิวของแม่น้ำหอมเนี่ยจากบริเวณจุดด้านนี้นะครับ แม่น้ำหอมนี่ก็ถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญครับ ที่หล่อเลี้ยงผู้คนชีวิตชาวเมืองเว้นะครับมีประโยชน์แล้วก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะฮะ ด้านตรงนี้นี่ก็เป็น ระฆังขนาดใหญ่เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวไปชมบริเวณจุดด้านหน้ากันนะครับ นะครับเจดีย์เจ็ดชั้นนะครับ ส่วนด้านตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของระฆังขนาดใหญ่ เขาว่ากันว่าน้ำหนักเนี่ยหนักประมาณ สามพันสองร้อย อ่าหนักเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก กิโลกรัมนะครับเนี่ย ตามประวัติที่เขามีให้อ่านเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งภาษา Vietnam แล้วก็ภาษาอังกฤษนะ นะครับระฆังใบใหญ่เลยนะครับเป็นระฆังสำริดนะฮะ ก็อยู่คู่กับเจดีย์เทียนมู่นะครับที่เมืองเว้แห่งนี้นี่มาอย่างยาวนานนะครับ นี่บรรยากาศบริเวณด้านภายนอกนี่ยังไม่ได้ชมบรรยากาศจุดอื่นๆนะครับ ตรงจุดนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูน่าสนใจแล้วนะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของคล้ายๆกับซุ้มประตูนะครับ ซุ้มประตูตรงนี้เนี่ยเข้าไปนี่เราก็จะเห็นพวกบรรยากาศด้านภายในก็จะเป็นจุดของวัดจุดของเจดีย์นะฮะ นะครับจุดตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะมีคนมาถ่ายรูปเช่นเดียวกันนะครับ เอาครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในส่วนอื่นๆของเจดีย์เทียนมู่กันต่อครับ ก็เป็นบรรยากาศบริเวณด้านหน้าซุ้มประตูนะครับ สังเกตว่าจะมีพวกบรรดา นายทวารหรือว่าทวารบาลนะครับที่จะยืนเฝ้าประตูอยู่ทั้งสิ้น หกตนด้วยกันนะครับ แต่ละตนเนี่ยก็จะมีการ ถืออาวุธบ้างนะครับ บางตนนี้ไม่มีอาวุธนะเนี่ยครับอย่างสองตนนี้ไม่มีอาวุธนะครับ แต่บางตนเนี่ยก็จะมีพวก บรรดา ขวานมีเป็นดาบนะฮะเนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นดาบนะครับ เนี่ยเป็นดาบหรือว่ากระบี่ยาวนะฮะ ส่วนตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นขวานนะครับ ก็สำหรับพวกนายทวารที่เฝ้าประตูตรงนี้เนี่ยจะมีหน้าที่คอย ปกปักรักษาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่ให้พวกสิ่งชั่วร้ายเข้าไป บริเวณจุดด้านภายในนะครับ ก็ถือว่ามีหน้าที่คอยคุ้มกันความปลอดภัยครับพูดง่ายๆนะ นะเข้ามาอยู่บริเวณด้านภายในนะครับ ก็ถือว่ามีจุดให้ ชมกันอยู่หลายจุดนะครับสำหรับ พื้นที่ของเจดีย์เทียนมู่ที่เมืองเว้นะฮะ นี่ก็จะเป็นบริเวณทางเดินนะครับ มีการปลูกพวกต้นไม้นะครับให้ความร่มรื่นสดชื่นสบายตานะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในตรงด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ก็สถานที่แห่งนี้นี่เข้าชมฟรีนะครับไม่มี เสียค่าใช้จ่ายนะครับ นะครับ ก็นักท่องเที่ยวนี่ก็เยอะนะฮะ อ๋อนี่มาเป็น คู่รักหนุ่มสาวนะครับมาเที่ยวกัน จุดด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะมีจุดไว้สำหรับจุดธูปนะครับไว้กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านภายใน นะฮะ นะครับบริเวณพื้นที่ด้านภายในครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในนะแต่ก่อนเข้าไปเนี่ย เขาจะมีการให้ถอดรองเท้านะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาพุทธนะครับก็ต้อง ใช้ความสำรวมแล้วก็ ความสุภาพในการเข้าชมนะครับเอาครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในพร้อมกันครับ นี่ตรงนี้นี่ก็จะเป็นกลองลักษณะใบใหญ่นะครับ นะครับแล้วก็จะมีพวก สิ่งที่เป็นของมีค่านะครับทางหลักศาสนาพุทธนะให้ได้ ชมกันครับบริเวณจุดด้านภายในนะครับ นี่ครับพระพุทธรูปนะครับที่ตั้งอยู่ด้านภายในกระจกนะฮะ ตรงด้านนี้นี่ก็จะมีเป็นระฆังใบใหญ่นะครับ นะครับระฆัง ระฆังขนาดใหญ่แล้วก็มีไว้สำหรับตีระฆังด้วยนะครับจุดตรงด้านนี้นะ ด้านนี้ก็จะมีเป็นคล้ายๆกับรูปปั้นในอิริยาบถต่างๆนะครับเนี่ยฮะ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในกันนะครับว่าด้านภายในนี่จะเป็นอย่างไรนะ นะครับตรงนี้นี่ก็จะเป็น จุดที่คนเขาจะมากราบสักการะกันนะฮะ นะครับก็ก็จะมีพวกเป็นของไหว้นะครับอย่างเช่นผลไม้นะครับพวก ส้มพวกแอปเปิลอะไรพวกนี้นะแจกันใบใหญ่ก็ ตั้งประดับอยู่ด้านภายในนะครับ นะครับบรรยากาศด้านภายใน นะครับที่จะมีจุดให้ได้สักการะกันนะฮะ นะครับเดี๋ยวจะเดินดูรอบๆนะครับ เนี่ยพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ตั้งอยู่บริเวณด้านภายในนะฮะ แล้วก็จะมีคนนี่มากราบสักการะกันนะครับเนี่ยครับอย่างขอพรนะครับใครอยากจะ ขอพรเรื่องอะไรครับก็ขอให้สมหวังนะครับเรื่องเกี่ยวกับการงานความรักเรื่องเงินทองนะครับชีวิต โชคชะตาต่างๆนะฮะ นะครับพวกฝรั่งก็จะมาถ่ายรูปคนท้องถิ่นก็จะมากราบขอพรสักการะกันนะฮะจากบริเวณจุดด้านนี้ นะครับตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะมีด้านในเนี่ยพระพุทธรูปอยู่สามองค์นะครับแล้วก็มีด้านนอกอีกนะ นะครับบรรยากาศบริเวณด้านภายในครับตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นพวกไม้อ่าไม่แน่ใจว่าเป็นไม้สักหรือเปล่านะฮะนะครับ บริเวณพื้นที่ด้านภายในเนี่ย เอาครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในส่วนอื่นๆของเจดีย์เทียนมู่กันต่อครับ เอาครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ด้านภายในจุดหนึ่งนะก็จะเป็น บริเวณด้านหลังของจุดเมื่อสักครู่ที่ผมได้ไปถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้รับชมมานะครับ นะครับตรงด้านนี้นี่ก็พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะนะครับมีการปลูกเป็นต้นบอนไซต้นไทรนะครับเนี่ยครับ อยู่เป็นค่อนข้างจะจำนวนมากเลยนะฮะ แล้วก็จุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นรถออสตินคันสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของที่ วัดเทียนมู่เลยนะครับ เนี่ยสำหรับรถออสตินตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรถที่เคยเป็นยานพาหนะของพระสงฆ์นะครับก็เป็นอดีตเจ้าวาดของวัดเทียนมู่ที่นี่ครับก็คือทางด้านของ พระสงฆ์ที่ชื่อว่าทิดกวางดึกนะครับ ก็ได้นำอ่าได้ขับรถเนี่ยครับคันนี้นะครับรถออสตินสีฟ้าเนี่ยแล้วก็ รู้สึกว่าจะไปจอดที่บริเวณพื้นที่ของกรุงไซ่ง่อนนะครับซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของ Vietnam นะฮะแล้วก็ท่านเนี่ยได้ลงจากรถแล้วก็ทำการเผาตัวเองนะครับเผาตัวเองเลยนะครับ นี่ครับเผาตัวเองไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนครับปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสามนะตีเป็นคศพุทธศักราชเนี่ยก็ประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยหกนะฮะเนี่ยครับรถออสตินคันนี้นะฮะแล้วก็ด้านหลังนี่จะมีภาพที่ท่านเนี่ยเผาตัวเองด้วยนะครับพร้อมกับฉากหลังก็คือรถคันนี้ครับออสตินสีฟ้านะฮะ เนี่ยครับด้านหลังนี่จะเป็นภาพนะที่ท่านเนี่ยเผาตัวเองนะฮะ ก็ถ้าใครเป็นแฟนพวกเพลงแรปเมทัลเพลงเมทัลเพลงร็อกเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่า ภาพของพระสงฆ์ทิดกวางดึกที่เผาตัวเองเนี่ยก็ถูก เป็นใช้เป็นหน้าปกอัลบั้มของวง Rage Against the Machine นะครับที่ออกมาในช่วงประมาณต้นยุค เก้าสิบ นะทางวงเนี่ยก็เลือกใช้ รูปภาพหน้าปกอัลบั้มเนี่ยก็เป็นรูปพระสงฆ์ทิดกวางดึกเนี่ยทำการเผาตัวเองรูปนี้เลยนะฮะแล้วก็จะเป็นทำสีเป็นขาวดำนะครับ ก็เพลงเด่นๆในอัลบั้มเนี่ยก็จะมีอย่าง Killing in the Name นะฮะ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นประวัตินะฮะแต่ก็อ่านไม่ออกครับภาษา Vietnam หมดเลยนะ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพระสงฆ์ทิดกวางดึกนะฮะไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ เนี่ยภาษาอังกฤษนี่จะอยู่ตรงนี้นะฮะข้อมูลของภาษาอังกฤษนะครับ ก็ที่พระสงฆ์ทิดกวางดึกทำการเผาตัวเองเนี่ยก็เพราะว่าท่านเนี่ยต้องการประท้วงในช่วงรัฐบาลยุคนั้นของ Vietnam นะรัฐบาลยุคนั้นของ Vietnam เนี่ยก็ถูกปกครองโดยทางด้านของ นายโงดินเดียมนะครับนายโงดินเดียมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความฝักใฝ่ไปทางตะวันตกนะครับแล้วก็ฝักใฝ่ในทางคริสตศาสนาคริสตศาสนาครับแล้วก็ได้มีการปิดกั้นพวกบรรดาชาวพุทธนะครับใน Vietnam แล้วก็ถึงขั้นมีการ ทำการปิดกั้นไม่ให้พวกบรรดาชาวพุทธเนี่ยได้ทำการเฉลิมฉลองในพวกวันสำคัญทางศาสนาอย่างเช่นวันวิสาขบูชานะครับนั่นก็เลยเกิดเหตุจลาจลนะครับและทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย พระสงฆ์ทิดกวางดึกครับตัดสินใจเผาตัวเองเพื่อเป็นการประท้วงการปกครองของโงดินเดียมที่ทำการกดขี่ศาสนาพุทธนะครับ เนี่ยครับยานพาหนะคันนี้นะครับคันสีฟ้าครับรถออสตินนะครับ ส่วนตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นหัวใจที่ ไม่สลายนะครับของทางด้านของ พระอาจารย์ทิดกวางดึกนะครับนี่พระสงฆ์รูปหนึ่งนี่เขา มีการถือหัวใจของพระสงฆ์ทิดกวางดึกที่เผาตัวเองนะครับ ก็ลักษณะนี้ดูเหมือนว่าจะไม่สลายนะครับ ดูค่อนข้างที่จะไม่หายไม่สลายหายไปนะ นะครับ ก็ทะเบียนตรงนี้นี่ถ้าเอาไปตีหวยนี่ก็ตีได้เลยนะครับทะเบียนก็คือห้าเก้าเก้านะครับสำหรับทะเบียนของรถออสตินคันนี้นะ นะครับ Hello Xin chào Hello <laughs> อ๋อตรงนี้นี่ก็จะมีพิธี ทางศาสนานะครับ นะครับพิธีทางศาสนามีพระสงฆ์นี่มาสวดมนต์นะครับบริเวณรอบเลยนะ ก็จุดตรงหน้านี้ครับที่ผมเล่าไปก็จะเป็นจุดของที่พระสงฆ์มาเผาตัวเองครับพระสงฆ์ทิดกวางดึกนะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีพวกบรรดาพระสงฆ์ของที่น่าจะเป็นวัดเทียนมู่นะครับทำการ สวด มนต์ไม่แน่ใจว่าเป็นพิธีอะไรนะครับ นะครับก็มาช่วงนี้ก็ได้เห็นพอดีนะ เนี่ยครับ ผมก็ อธิบายข้อมูลไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ก็ให้ชมบรรยากาศกันส่วนหนึ่งนะ นะครับพระสงฆ์ ยืนล้อมรอบก็มีอยู่หลายรูปเลยนะครับสำหรับพระสงฆ์ที่ วัดเทียนมู่หรือว่าเจดีย์เทียนมู่แห่งนี้นะ นะครับก็มีผู้ชมนี่มาชมกันเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอบันทึกคลิปวิดีโอไว้สักหน่อยนะ ก็ไม่รู้เขาทำพิธีอะไรกันนะครับแต่ก็ดูไว้ครับ อ๋อมีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีพระสงฆ์อยู่สองรูปนะ นะครับ เอาครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในส่วนอื่นๆของเจดีย์เทียนมู่กันต่อครับ เอาครับตรงนี้ก็ น่าจะเป็นจุด โซนสุดท้ายนะที่ผมจะถ่ายคลิปบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ บรรยากาศด้านภายในจุดตรงนี้นี่ก็ไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ อยู่หลักๆก็ตรงบริเวณจุดของเจดีย์เจ็ดชั้นแล้วก็เจดีย์ที่จะมีพวกพระพุทธรูปแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐานอยู่ด้านในรวมไปถึงจุดของรถออสตินสีฟ้านะครับที่พระสงฆ์ทิศกวางดึกเนี่ย ใช้เป็นยานพาหนะแล้วก็ขับมาก่อนที่จะทำการเผาตัวเองครับที่กรุงไซกอนในประเทศ Vietnam นะฮะก็คือไซกอนเนี่ยก็คือทางด้านของกรุงโฮจิมินห์นครโฮจิมินห์ซิตี้นั่นนะครับ จะเรียกไซง่อนก็ได้จะเรียกโฮจิมินห์ซิตี้ก็ได้ครับไม่ผิดเพี้ยนนะฮะ ด้านภายในนี่ก็รู้สึกว่าจะทำเป็นพวกบรรดา พื้นที่สวนสาธารณะนะครับมีทางเดินนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอากาศร้อนนะครับ อากาศเนี่ยค่อนข้างจะร้อนพอสมควรนะก็เลยทำให้อาจจะถ่ายคลิปได้ บรรยากาศนี่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้นี่ท้องฟ้าสดใสอยู่นะครับแต่ก็ แดดค่อนข้างจะร้อนนะฮะ เป็นวัดที่ถ้าไม่นับด้านภายนอกเนี่ยด้านภายในเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเงียบสงบร่มรื่นเลยนะครับสำหรับเจดีย์เทียนมู่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำนะฮะ สถานที่แห่งนี้เนี่ยเข้าชมฟรีนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่จะมีนักท่องเที่ยวนี่มาเที่ยวชมในแต่ละวันค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่พวกบรรดาทัวร์นี่จะพานักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวกันนะครับสำหรับ จุดของพื้นที่ด้าน ภายในนะครับบริเวณพื้นที่เจดีย์เทียนมู่ นะครับผมก็จะเดินมาจนสุดจนปลายทางเนี่ยครับ ให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศนะครับ ก็ไม่ใช่เน้นเฉพาะจุดที่มีผู้คนนะฮะเน้นบริเวณจุด ส่วนต่างๆทั้งหมดนะครับภายในพื้นที่เจดีย์เทียนมู่ นะครับ ก็จะมีพวกบรรดา สิ่งก่อสร้างนะครับที่เราจะเห็นนะ ในเชิงของพุทธศาสนาหรือว่าศาสนาพุทธนะฮะ ตรงนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกับหอคอยหรือว่าเจดีย์ครับ ตรงนี้นี่รู้สึกจะมีอยู่ทั้งสิ้น
Yeah, there's uh, words engraved on the front.
มีประมาณราวๆหกชั้นนะครับ ชั้นล่างจะไปถึงบริเวณจุด ยอดด้านบน
Their language.
เนี่ยครับ บริเวณพื้นที่ของ
Oh yeah. Hey Jimmy, what does it say?
เจดีย์ ที่อยู่บริเวณ ชั้นด้านในแล้วนะครับเนี่ยฮะ เดินตรงนี้นี่ก็ไม่มีอะไรละ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้นะครับ แล้วก็เขาจะมีการติดเป็นบรรดาลูกกรงนะ นะครับ มีการติดพวกลูกกรงในบริเวณจุดตรงนี้นะ นะครับ บริเวณ จุดด้านภายในที่ ไม่ค่อยที่จะมีคนเดินเข้ามานะ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะเงียบสงบเลยทีเดียวครับสำหรับ จุดด้านภายในของเจดีย์เทียนมู่นะครับ ก็ใครที่มาเที่ยวเมืองเว้นี่ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำหอมนะครับ ก็ อยู่บริเวณห่างจากที่พักของผมเนี่ยผมพักอยู่ไม่ไกลจากพระราชวังเมืองเว้นะ คลิปนี้นี่ผมเดินทางด้วยการเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่มานะครับ ก็เข้าชมฟรีครับสถานที่แห่งนี้ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะจุดหลักๆสำคัญในเจดีย์เทียนมู่เนี่ยก็คือเจดีย์เจ็ดชั้นนะครับ แล้วก็จุดที่จะมีพระพุทธรูปตั้งประดิษฐานอยู่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นจุดของรถออสตินคันสีฟ้านะ ที่จะเป็น จุดที่อ่าเป็นรถที่ทางด้านของพระสงฆ์ทิศกวางดึกเนี่ยเจ้าวาดอดีตเจ้าวาดของวัดเทียนมู่นะได้ใช้เป็นยานพาหนะครับแล้วก็ไปทำการเผาตัวเองครับ หรือว่าฆ่าตัวตายนะครับที่กรุงไซง่อนในประเทศ Vietnam นะครับก็ฆ่าตัวตายไปเมื่อตอน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ครับตีพศก็เป็นพศสองห้าศูนย์หกนะฮะ นี่ครับด้านในนี่ค่อนข้างจะเงียบสงบเลยครับตัดกับบริเวณจุดด้านหน้านะครับที่ค่อนข้างจะวุ่นวายเต็มไปด้วยเสียงผู้คนแล้วก็เสียงของบรรดานักท่องเที่ยวแล้วก็กรุ๊ปทัวร์ต่างๆนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของเจดีย์เทียนมู่ครับที่ตั้งอยู่ในเมืองเว้ของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ